ครับสวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์อุบลราชธานีครับ โอ้มาแถวนี้แมคโครเยอะพี่น้อง กับKobelco Mark T 120ครับ เอาทำงานลอกนานะครับ ติดห้วยติดน้องเลยวันนี้พี่น้อง เนี่ยติดห้วยเลยครับ โอ้ รถวิ่งเยอะเหมือนกันนะ รถวิ่งเยอะเหมือนกันนะครับ เอาสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ โอ้ ไงครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ โอ้ยลมแรงครับ ไงงองเลยครับ กับงานลอกนานะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ มาร์คที120ครับ แดดร้อนๆพี่น้องลมแรงๆ โอ้หลอกออกมียังไงครับฝุ่นครับ อ๋อ ดันต่อครับวันนี้ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะ งานลอกนาพุทธะครับ เฮ้ยไงครับผม อ๋อ ใส่เต็มลำเลย นี่เป็นนาทุ่งนะครับ อยู่กลางทุ่งกลางป่าเลยวันนี้ ดูบรรยากาศรอบๆเลยครับโอ้ ไม่มีบ้านคนเลยแถวนี้ลงมาเนี่ยมีแต่ทุ่งกับลมแรงด้วยครับ ถ่ายลง YouTube งานหลายป่ะครับ
ก็เรื่อยๆมื้อละเล็กละน้อย
คนละเจ้าของป่ะครับหรือว่ามานำกัน
อ้ายน้องกันพี่น้องกันนี่ล่ะแต่ว่าแบ่งกันนะแต่ว่าลงคนละหม้อง
ครับ ครับ พ่อเป็นเฒ่าแก่ป่ะครับ
บัวเขาแก่มันไปแม่เขาโรงพยาบาล
โอ้ครับ
ผ่าตัดอยู่ห้องผ่าตัดเดียว
ครับ
เลยตักแทนตอนนี้ขับรถคัน มา4 โมงครึ่งก็หยุดเด้อ4 โมงครึ่งก็เช้าเด้อ บ่ได้ แค่นั้นต้องเรียกบ่ได้เข้ามา
เอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
มันกำลังบ่าย 3 โมงกว่า
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ แรงจัดเลยสวัสดีครับ